มันสิเป็นเม็ดคล้ายๆคือจั่งไข่กุ้งเนาะครับเนาะไข่กุ้งยำแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะในปากนะครับ <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องนะ ตีนไก่คลุกเปื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม ลูกโดดครับผม ใส่ลูกโดด ภาษาทางทหารเขาเอิ้นระเบิดสังหารบุคคลครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนมาพบพ้อกับจ่าตองกินแซ่บคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ ได้ แกงไข่ผำครับมาสู่พี่สู่น้องนะครับเนาะมื้อนี้เอ้า แกงไข่ผำแซ่บๆตัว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 พี่น้อง ใส่ตีนไก่ครับผม เฮ็ดบ่คือหมู่ปกติเขาสิใส่ไอ้ พวก หนังหมูแหน่หมูสามชั้นแหน่นะครับเนาะ อันนี้ลองใส่ตีนไก่ตีนไก่กับเปื่อยโพดนะครับนะมื้อนี้ อู้ยพี่น้องมา เอา ผักแก้มก็ได้บักแข้งผักคุณเลิศนะครับหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะครับเนาะกับ หอมสดเฮานี่แหละครับหอมบัวเฮานี่แหละ แล้วก็กระเจี๊ยบเขียวครับผม กระเจี๊ยบเขียว สรรพคุณเยอะ นะครับ ของดีครับกระเจี๊ยบเขียวฮะ บ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเอาเลย มามาพี่น้องแซ่บๆมากันครับผมแซ่บพี่น้อง อืม เข้าท่าเข้าท่าครับแซ่บของเพิ่น กินมาแต่พ่อแต่แม่เนาะครับเนาะ อาหารบ้านๆครับง่ายๆกินง่ายๆครับจะไปเฮ็ดยากกินยาก อืม อืม อืมให้เบิ่ง มันสิเป็นเม็ดคล้ายๆคือจั่งไข่กุ้งเนาะครับเนาะไข่กุ้งยำแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะในปากนะครับ <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องนะ กระเจี๊ยบเขียวนี่ก็เป็นยาครับ ยาดีเลยครับลองลองไปหา เปิดเบิ่งนะครับเด้อ อืม คุยครับคุย คุยเอา อืม บักแข้งหน่อย อืม หวานครับ อืม บ่ได้กินโดนแล้วครับ แกงไข่ผำโอ้ตะกี้อีแม่เฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บครับ อืม ครับหอม อืม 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 ทำแล้วก็มาใส่หม้อครับใส่ไข่ผำใส่หม้อบ่ต้องเอาน้ำใส่เด้อครับน้ำน้ำมันสิออกมันสิออกมาของมันเองครับ นี่เป็นน้ำเจียงเลียงของมันเองครับน้ำบ่ต้องเอาใส่ถ้าเอาน้ำใส่นี่ มันสิมันสิหลายโพดครับ มันสิคอยน้ำออกมาเอง นะ พอเข้าที่แล้วน้ำเริ่มออกเริ่มหยังเราก็เริ่มปรุงครับ ผงชูรส น้ำปลาแดกแหน่ น้ำปลาเนาะครับเนาะรสดีครับ ใส่ลงไป อืม ซิมเบิ่ง พอมันได้รสชาติที่เรามักแล้ว ก็ ใส่ผักอีตูหรือ ผักแมงลักนะครับเนาะใส่ลงไป ผู้ใดมักลูกโดดก็ลูกโดดใส่ ผู้ใดมัก หนังเอาหนังใส่ หนังนี่เฮ็ดสุกไว้แล้วนะครับรวนไว้แล้วหมูอิหยังก็ เฮ็ดสุกไว้แล้วก็เอาใส่อยากกินหยังใส่ใส่เลยครับ นี่จ่าตองอัน ใส่กับตีนไก่ ตีนไก่แบบเปื่อยๆนะครับ อืม อืมตีนไก่คลุกเปื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม เปื่อยคักเปื่อยแน่ตีนไก่ อืม อืม อืม